เอาแล้วก็มาอยู่ผมเช่นเคยกับใน Dlightz นะครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสเน็ตของ ToT นะครับ วิธีการแรกเลยนะครับ ผมอยากให้คุณเปิดเข้าเว็บไซต์ครับที่ Google Chrome ก่อนนะครับ เมื่อคุณกดที่ Google Chrome เสร็จแล้วนะฮะก็จะให้คุณพิมพ์ตามกล่อง Wi-Fi ของคุณนะครับ ให้คุณไปที่กล่อง Wi-Fi นะครับทำการพลิกนะครับ คุณก็จะรู้สึกว่ามันเผ็ดนะครับ ไม่ใช่แล้ว คือว่าถ้าคุณพลิกเสร็จแล้วคุณจะเจอที่เขาเขียนรหัสนะครับ IP ของมันนะครับก็คือ 192.6 ไม่ใช่แล้ว.168 แล้วก็.11 นะครับ ก็ให้คุณพิมพ์ตามไปเลยครับ เมื่อคุณพิมพ์ตามนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ให้เหมือนกับเป๊ะๆนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกด enter หรือว่ากดคลิกไปเลย คลิกเสร็จแล้วมันจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ หน้านี้เขาจะให้คุณเขียนชื่อ username กับ password นะครับ ถ้าคุณไม่มีทีก็ให้คุณดูด้านหลังกล่องครับ เขาจะเขียนว่า admin นะครับ ก็ admin เราก็มีแล้วไม่ต้องเอานะครับ ก็จะมีรหัสนี้นะครับ คือ password 1234 นะครับ ก็ให้คุณเอา 1234 นี้ครับ ใส่เข้าไปเลยครับ เมื่อคุณใส่เข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดล็อกอินไปเลย เมื่อคุณล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เขาจะมีให้คุณพิมพ์รหัสใหม่ของคุณนะครับ คุณก็ตั้งตามใจคุณไปเลยว่าจะเอารหัสอะไรนะครับ เพราะว่ารหัสนี้จะสำคัญนะครับ เมื่อวันหลังที่คุณจะเข้ามาเปลี่ยนรหัส Wi-Fi อีกรอบหนึ่งคุณต้องเขียนรหัสนี้นะครับ เมื่อคุณเขียนเสร็จแล้วก็ทำการกด apply ครับ ตรงนี้เขาจะมีให้คุณเลือกภาษานะครับ ก็ไม่ต้องเลือกครับ ผมทำการกดเลือกเสร็จแล้ว มันก็เข้าสู่หน้าเดิมนะครับ ให้คุณไปที่ go to setup ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ มันจะขึ้นโผล่ตัวนี้มานะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ก็กด next ไปก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมดูแล้วก็รู้สึกจะไม่มีอะไรที่สำคัญเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถกด X ไปเลยนะครับ นี่ X ด้านบนกันกระบาดเลยก็ได้นะครับ หรือว่ากดคลิกที่ข้างๆนี้ครับนี่นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะฮะ เสร็จแล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะเปลี่ยนรหัสได้ยังไงนะครับ ให้คุณไปที่ Network ตรงนี้ไปที่ Wireless LAN ตรงนี้ครับทำการกดไปเลย เมื่อคุณกดเสร็จนะครับ คุณสังเกตว่าด้านล่างจะมีรหัสคุณอยู่นะครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะแต่งด้านบนนี้ก่อนนะครับ คือเปลี่ยนเป็น WPA2 นะครับ เพื่อให้คนอื่นมาแฮ็กของเราได้ยากขึ้นนะครับ ถ้าคุณใช้ WEP อยู่นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนตอนนี้เลยนะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนนะครับ ก็จะมีคนแฮ็กได้ง่ายมากครับ เพราะว่าระบบนี้จะเป็นระบบที่ป้องกันนะครับ ถ้ายิ่งมีเลขหน่อยก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นนะครับ <laughs> โอเค ตรงนี้นะครับ ผมก็จะพิมพ์รหัสใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ด้านบนก็จะเปลี่ยนชื่อหน่อยดีกว่านะครับ เพิ่มเลขไปนิดนึงนะครับ ส่วนรหัสด้านล่างนะครับ ผมแนะนำให้คุณพิมพ์ภาษาอังกฤษแล้วก็เพิ่มเลขนะครับ อย่าใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเบอร์โทรศัพท์จะแฮ็กง่ายนะครับ โอเค เสร็จแล้วทุกอย่าง เสร็จแล้วก็ โอ้โห เสร็จแล้วทุกอย่าง พูดซะยาวครับ เสร็จแล้วก็กด apply นะครับ ก็ทำการรอครับ เมื่อคุณรอเสร็จแล้วคุณสังเกตว่า Wi-Fi ด้านล่างคุณนะครับ จะทำการตัดหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เห็นไหมครับ Wi-Fi ด้านล่างก็จะหายไปครับ นี่ ก็คือว่าคุณต้องไป connect Wi-Fi ใหม่ทั้งบ้านเลยนะครับ <laughs> ว่าใครมีรหัสของคุณนะครับ เขาจะโดนเด้งออกนะครับ ให้คุณพิมพ์ใหม่นะครับ ทำการกด connect นะก็พิมพ์รหัสที่คุณใส่เมื่อตะกี้นะครับ พิมพ์ไปเลย โอ้โห รหัสผมยาวมากครับ <laughs> โอเค ผมตรวจเช็คดูแล้วน่าจะถูกนะครับ ก็ทำการกด next ครับ กด yes โอเค ทำการรอครับ สักพักนะครับ เหมือนจะรอเชื่อมต่อครับ เสร็จแล้วนะครับ คุณก็ลองไปเปิดอินเทอร์เน็ตดูว่าทำได้ไหมครับ โอเค ตรงนี้ก็ลอง refresh สักรอบหนึ่งนะฮะ ดูว่าเน็ตใช้ได้ไหมครับ นี่ คุณจะกลับมาสู่หน้านี้นะครับ นี่ เป็นไงครับ ยอดเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถดูรายละเอียดของคุณได้ครับ แล้วแต่นะครับ โอเค ตรงนี้ผมจะออกไปนะครับ อย่าลืม login ด้วยนะฮะ เอ้ย ไม่ใช่ logout นะครับ <laughs> โอเค เสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ลองเข้าอินเทอร์เน็ตดูนะครับ โอเค ผมจะเข้า 3BB test ดูนะครับว่า Wi-Fi ผมเมื่อปิดรหัสแล้วจะเร็วขึ้นหรือไม่นะฮะ เดี๋ยวผมจะดูของผมเองนะครับ คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันเคยเร็วเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองตรวจเช็คดู ก็อยู่ประมาณ 6 หรือว่าประมาณ 7 แถวนั้นนะเน่ <laughs> คือว่าไม่แรงมากนะครับ เพราะว่าบ้านนี้คือบ้านของคุณตาผมนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยจะได้กลับเมืองไทยเท่าไหร่นะครับ ก็เลยจะมีคุณตาผมกับคุณน้าสักคนหนึ่งนะครับ ที่ใช้ Wi-Fi บ้านอยู่ครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้แรงมากนะครับ ใช้ไว้โทรก็พอนะครับ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ คือ 7.06 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ พอดู YouTube ได้นะครับ <laughs> โอเค แล้วการอัปโหลดเท่าไหร่นะครับ มาดูกัน ก็ถือว่าต่ำมาก <laughs> 1 กว่าๆนะฮะ ผมไม่หยุดเลยนะครับตอนนี้ ไม่ขึ้น 2 เลยนะครับ <laughs> แล้วคุณจะสังเกตว่าทำไมผมจะลงคลิปประมาณ 4 นาที 5 นาที เพราะว่าการอัปโหลดผมมันช้านะครับ อย่างที่เห็นนะฮะนี่นะครับ เพราะว่าไม่เร็วมากนะครับ อยู่ต่างประเทศก็เน็ตยิ่งช้ากว่าที่เมืองไทยเยอะนะฮะ ขนาดจ่ายแพงกว่านะ โอเค วันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ แล้วขอบคุณทุกคนที่มารับชมด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ